สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel เดี๋ยวเรามาแกะข้อความของหนุ่มเบิร์ดนครินทร์กันนะครับ น้องเบิร์ดนครินทร์ ก็ได้โพสต์ล่าสุดเลยนะฮะ โพสต์ลงโซเชียล ช่วงนี้ใคร มีปัญหาอะไรหรือต้องการระบายก็ พื้นที่ส่วนตัวทั้งนั้นแหละครับโซเชียลมีเดียนะ เป็นการระบาย และก็ไม่ได้เดือดร้อนใครด้วยเนาะแต่อย่ากระทบของใครละกันนะครับแค่เราโพสต์ในพื้นที่ของเราอยู่ในส่วนของเราก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเนี่ยแหละคือการระบายแบบวัยรุ่นแบบคนสมัยใหม่นะที่เขาทำกัน เบิร์ดนครินทร์นะครับเขาก็มีเรื่องราวมีความในใจอะไรของเขาที่ต้องการสื่อให้คนที่ เป็นแฟนคลับหมอลำเสียงวิหคเนี่ยได้รับรู้นะครับเพราะว่าน้องเบิร์ดก็มีแฟนคลับของเขานะไม่ใช่ไม่มีนะคนที่เขาเข้าไปดูเนี่ยเขาก็รักในตัวเบิร์ดนะครับรักในงานที่เบิร์ดทำ บางคนเนี่ยเขาเห็นกับความสามารถของน้องนะ เขาเห็นกับความสามารถที่น้องมีนะครับแล้วก็ตัวของเบิร์ดเองเนี่ยเบิร์ดอาจจะไม่รู้ว่ามีคนรักมากมายขนาดไหนอาจจะคิดไม่ถึงซะด้วยซ้ำนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวแอดดิวนะครับก็ยังมีความรู้สึกที่ดีกับน้องยังมีความรู้สึกว่าน้องเบิร์ดอ่ะคือคนขยันคนหนึ่งของวงการหมอลำนะ น้องเบิร์ดเขาก็บอกนะครับเขาก็กล่าวมาในพื้นที่ส่วนตัวนะครับว่าบางทีผมอาจจะขึ้นลิฟต์เหมือนคนอื่นไม่ได้ แต่ผมก็ขึ้นบันไดได้ อาจจะช้าหน่อยแต่ถ้าไม่หยุดเดินยังไง มันก็ถึงนะครับมันคือคำเปรียบเปยแล้วก็มันจะเรียกว่าเป็นการประชดประชันหรือเปล่าอันนี้เรามาสรุปแล้วเราแกะข้อความกันดีกว่านะครับสำหรับแอดดิวเนี่ยแอดมองว่ามันไม่ได้ประชดนะแต่ว่ามันเป็นการที่น้องเนี่ยตัดพ้อนิดนึงนะในเรื่องของการทำงานที่รู้สึกล้าและเหนื่อยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยการทำงานเนี่ยมันอาจจะ ไม่รวดเร็วเหมือนกับคนที่ทำงานแบบ professional คือคนที่ทำงานเก่งนะครับแต่ ทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลาเนาะใช้ประสบการณ์แล้วก็การทำงานจะให้รวดเร็วจะให้หนึ่งข้ามไปสิบเลยมันก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะถูกไหมมันก็ต้องเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตาม step ไปเรื่อยๆนะครับอาจจะช้าหน่อยอะเบิร์ตไม่เป็นไรนะเบิร์ดฟิล์มวิหกเก่งอยู่แล้วนะครับอาจจะช้าหน่อยแต่ถ้าเราไม่หยุดเดิน เนี่ยแหละคือสิ่งสำคัญเหมือนกับคนเก่งกับคนขยันเนี่ยถามว่าคนเก่งคนเก่งเขาก็จะประมาณว่าเออฉันเก่งข้าอิสระข้ามี ความรู้ความสามารถก็จะโอ้อวดตัวเองแล้วก็จะคิดว่าตัวเองเก่งและเหนือกว่าใครนะครับส่วนอีกคนนึงเป็นคนที่ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่แต่อาศัยความขยันเขาเรียกว่าเทคนิคครับการมีเทคนิคก็สำคัญเหมือนกันถ้าเรารู้ว่าอะไร สู้เขาไม่ได้เราก็เอาเทคนิคที่เรามีและความสามารถที่เรามีนั่นก็คือความตั้งใจในการทำงานสู้เขานะครับเพราะว่าถ้ามาชั่งน้ำหนักดูด้วยกันนะครับระหว่างความเก่งความฉลาดกับความขยันเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่หยุดที่จะทำมันและคุณตั้งใจที่จะทำมันคุณเชื่อมั่นว่าคุณทำได้นะครับรับรองครับมันไล่เลี่ยกันเลยความเก่งกับความขยันนะแต่ถ้าได้ทั้งสองเลยได้ยิ่งดีนะครับแต่บางคนก็ไม่เก่งแต่มีความขยันอันนี้น่ากลัวครับเพราะว่าที่กลัวเนี่ยไม่ใช่ว่ากลัวแบบไม่ดีนะกลัวคือคนแบบเนี้ยแหละจึงจำเป็นต้องอยู่วงเสียงวิหคเพราะว่าองค์กรเขาต้อนรับคนแบบนี้คนเอาการเอางานคนสู้งานเพราะว่าคนเหล่านี้จะได้ประสบการณ์เมื่อได้ประสบการณ์มากแล้วเนี่ยเราก็จะสอนคนรุ่นหลังได้ว่าเราผ่านอะไรมาบ้างและสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะทำให้ตัวเราเองอาจจะเป็นไอดอลให้กับน้องๆโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะเหมือนมีคนมาแอบชอบเราอะเอ้าเราเก่งเหรอใช่เหรออะไรประมาณนี้นะครับนะฝากถึงน้องเบิร์ดนครินทร์นะครับน้องเบิร์ดถ้าไม่หยุดเดินยังไงมันก็ถึงเอาใจพี่ดิวไปเลยครับน้องเบิร์ดยังไงก็รักน้องเหมือนเดิมนะไม่เคยลืมน้องนะครับช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำข่าวน้องเบิร์ดนครินทร์นานมากเลยนะก็ทำทุกวันด้วยความจริงใจละกันและทำให้มันดีที่สุดกับหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายละกันนะครับยังไงก็ถ้าน้องเบิร์ดนะครับเป็นอ่าเป็นเหนื่อยเป็นท้อยังไงก็คุยกับพี่ดิวได้นะโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ